ให้เต็มทางนี้มา
อ่าเดี๋ยวหนูไปเอาของก่อนนะ
นะครับทางโน้นมาเพราะว่าต้องทางช่วงท้าย
เอฟซี
เพราะว่าจะพระคุณเจ้าจะลงด้านประตูนี้นะครับ เรามาต่อแถวมานะครับ
โอ้แอนไปแล้ว แม่อ้วน
แม่ยืนตรงผู้ใหญ่ใจดียืนตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ นั่นแหละใจดีทุกคนเลย
มีวันตรงนี้ไหม ไอลืมอยู่ไปเลยไอwill
เตรียมตักบาตร
no no ไม่มีมีอยู่แค่นี้ This your room
แม่แม่อยู่ตรงนี้เลยค่ะย่าพาย่าพาเดี๋ยวป้าแตนจะอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ใกล้ป้าแตนนี่แหละ
ครับสวัสดีครับ
ด้วยกันจ้า
ไอเดินเร็วแล้วไอลืมป้าอ้วน นิสัยไม่ดี เดินตุ้มตุ้มตุ้มมา
เขาเตรียมให้ย่าเตรียมของของป้าแตนหรือยัง เตรียมแล้วย่าย่าเตรียมแล้ว
เจ้ามาแล้ว
พี่รัฐย่าย่าไปตามแล้ว
นิมนต์นิมนต์
I don't know พระคุณเจ้า
ศาลาก่อนก็ได้ครับ
ไอ้พระคุณเจ้าขึ้นทางนี้แล้วก็เออ
พอดีประแจ
I don't know แล้วก็เพิ่นจะไป
ใช่ค่ะ เวียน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 
นิมนต์ท่าน แม่ค้าลอตเตอรี่ขอให้พระนั่งก่อนครับ ครับ ยังไม่ได้เวลา
อุ้ยนางแบบแคทวอล์ก
สวัสดีค่ะ
แคทวอล์ก
ลานหลวงปู่เลยค่ะ
สวัสดีนะคะ
นางแบบค่ะสวยแต่
มารอ รอตักบาตรด้วยกันนะคะ
วิ่งไปดูป้าแตนวิ่งไปดู วิ่งไปดูป้าแตน
เยอะ ไม่มีหมอก
บรรยากาศ
โอ้ป้าดาทำไมที่เปิดอ้าซ่าน่ะกระเป๋าใบเล็กอ่ะ ระวังของหายนะร่วงลงไป
เอาลุงพันไปลุงพันไปแล้วเหรอ
ไม่รู้
อืม นี่ไงลุงพันวิ่งไปแล้วนี่
เยอะ
อืม
ไม่เป็นไรเรายังซีเรียส
หนาวเหรอ
มือเย็นเหมือนน้ำเลยดูดิ เหมือนน้ำแข็ง พ่อก็เย็นมือสับมะละกอเมื่อกี้นี่ อ้าวจนเพาะเลยยาย
จริงเหรอ
แตกเลยนั่นนี่
อยากอยากเจอลบสี่สิบห้าสิบไหม
ไม่เขาไปหัวหอย
นะนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราไป อันนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าจ้องค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะโอ้ย่าสวัสดีค่ะ ย่าน่าจะยังใส่เลยนะ อันนี้ก็น้องแหม่มนะคะน้องแหม่มอันนี้ก็พี่อ้อยนะคะอันนี้แม่ซูซาน่านะคะโอ้ยแม่ซูซาน่าก็สวยมากเลยวันนี้นะคะอันนี้คุณแม่ย่าอาชีอันนี้ก็คุณคู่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  อ๋อปู่อาชีนะคะจ้ะเนี่ยค่ะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ที่สิบธันวา นะครับของทุกปี เราจะมีพิธีทำบุญ ในช่วงเช้าและมีพิธีบวงสรวง นะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเป็นประจำทุกปี นะครับอยากให้ทุกท่าน มีความทรงจำนะครับตรงนี้ไว้นะครับเก็บภาพ เก็บสิ่งดีๆ นะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆไปนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมีความพร้อมเป็นพิเศษนะครับของ นะครับผู้นำ นะครับผู้ใหญ่บ้านและบ้างผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้างนะครับที่จะมาถือถุงนะครับไปรับของนะครับจากพระคุณเจ้านะครับ
อย่าพาถึงน้ำตาไหลอีกแล้ว อย่าพา
ซ่อนสองซ่อนสอง
พระ <laughs>
อ่ะ
เราก็ยังไม่ได้ใส่บาตรเลย อย่าพาน้ำตาไหลเลยไปทำให้ป้าแตนสะกิดใจป้าแตนอีกแล้ว อ่ะ อยู่ๆอย่าพาก็น้ำตาไหลเลย เดี๋ยวเราไปรอใส่แม่ใส่หรือยัง
ไม่ได้ใส่ไม่เป็นไรจ้าไปใส่เลย
ไม่ได้ใส่บ่ อ๋อ โอ้น้องน้ำมนต์ได้รับค่าขนมแต่เช้าเลยนะจากแม่ซูซาน่านะคะ นะจ้ะแล้วก็น่าจะมอบให้ยาพาด้วย
นะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่าน นะครับวันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับวันที่
ใช่ค่ะที่ใส่ผมสีทองทอง
นะครับ ท้องฟ้า
นั่นน่ะผมจริงผมจริง
ไม่มีแสงแดดเป็นท้องฟ้าเหมือนกับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
บอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้เป็นวันมงคล
ถูกถูกถูกแกแต่งตัวสไตล์นั้น
นะครับที่พวกเราได้มีโอกาสนะครับมาร่วมกันนะครับหลายมาจากหลายจังหวัดหลายพื้นที่
อืม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยใส่เพราะว่าเดี๋ยวพระ
นะครับแม้แต่รถทัวร์เองก็มาจากหลายจังหวัดนะครับรวบรวมกัน แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้อง นะครับชาวบ้าน
อย่าพาพาป้าแตนร้องแต่เช้าอีกแล้วเออเดี๋ยวต่อตรงนั้นแหละ
ใกล้เคียง ชาวบ้านป่าดงชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยง ชาวบ้านสรศรี
ขอหนึ่งนาที
นะครับผมไม่รู้ว่ามาจากหมู่บ้านไหนบ้าง
ขอหนึ่งนาที
นะครับร่วมกันนะครับ ปีต่อไปนะครับทุกวันที่สิบนะครับอยาก ให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกัน พ่อค้าทำถุงเขาทำยังไงนะใส่ไม่ได้แต่
อุ้ยพามาแล้วพี่พี่หนูดูไปใส่บาตรแล้วนะพี่นะ พี่
นะครับหลังจากใส่บาตรเสร็จนะครับก็ นะครับนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ ไปทางด้านประลัมพิธีนะครับ แล้วก็นะครับกราบเรียนเชิญนะครับ พี่น้องนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับไป นะครับด้านเต็นท์ด้านหน้าองค์ปู่ นะครับไปร่วมนะครับใครจะใส่บาตรนะครับใครยังไม่ได้ใส่ นะครับใครยังไม่ได้มีอามีอาหารมาแต่ยังไม่มีถ้วยใส่ นะครับ แจ้งทางด้านโรงครัวด้วยนะครับเตรียมถ้วยเปล่ามาด้วยนะครับ นะพวกเราพี่น้อง YouTube เสร็จจากตรงนี้นะครับถ้วยยังไม่มีช่วยกันวิ่งไปเตรียมมาด้วยนะครับช่วยกันไปเตรียม นะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ นะครับส่วนของนะครับเอาไว้นะครับไว้จุดเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้นำไปส่ง นะครับพระคุณเจ้านะครับรับบาตรแล้วเดินลง
เดินพระพระประตูเดิมนะคะ
ประตูเดิมนะครับลงที่เดิม นะครับ แล้วก็นะครับไปที่อาสนะนะครับ จะนะครับเก้าอี้นะครับเราจัดเห็นหน้ามาทางนี้ลงใครลงไปก่อนเนาะ
ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ โอ้ สูตรสวยมาก
นะครับนั่งเก้าอี้แล้วเอาเห็นหน้าไปทางนะครับอาสนะ
สวยมากสวยมากหล่อด้วยหล่อด้วย หันหันกล้องหันกล้องหน่อยหันกล้องหน่อยโอ้โหเท่มากเลยดูโอ้ผู้ใหญ่บ้านหนูนะ
นะครับ ไปหาถ้วยเปล่ามาด้วยนะไปว่าไป ที่ชาวบ้านมานะครับมีถ้วยเปล่ามาด้วย ถ้าประกาศแล้วไม่มีใครขยับจะไม่มีเลยนะครับมันจะขาดพอประกาศทุกคนถ่ายอยู่มันจะไม่มีคน ดูแลนะครับช่วยกันดูแลครับนะครับจะมีถ้วยมาใส่เพราะว่ามีอาหารนะครับแม่ๆมาจากชาวบ้านเรา นะครับกราบเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านครับ นะครับใครยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวไปใส่ที่นะครับที่ที่ประลัมพิธีเลยนะครับ ถ้วยเรา อ่าถ้วยอะไรก็ได้ครับไปเอามาเลยครับเพราะว่า
ขอบคุณค่ะเอาไม่ใช่
เรียนเชิญเรียนเชิญเลยนะครับ
โอ้ยมีการเดินแจกกระเป๋าเลยแจกกระเป๋า
เดี๋ยวไปทางโน้นก็ได้นะครับไปใส่ทางโน้นก็ได้
อ่ะอันนี้แจกใช่ไหมพ่อแจกใช่ไหม ให้คนถือนั่นแหละแจกให้คนถือไง นี่นะ เอฟ ซี เนี่ย <laughs> มีการแจก อ่ะจะเสร็จนะพักก็ใกล้จะหมดแล้วนะ นะด้านล่างนี่ลงไปแล้วนะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
เรายังใส่อยู่นะทุกคนยังไม่เสร็จ
แล้ว ยกมาเลยครับยกมาแล้วก็นี่แหละเขามาเอาโต๊ะไป ย้ายโต๊ะไปวางที่โน่น เลยยกมาเลยยกมาเลย อ่านะครับ YouTube ใครมีเวลาว่างไปช่วยกันยกนะครับภัตตาหารมาเลยนะครับ ขอแรงผู้ชายนะครับ ผู้ชายมีอยู่คนเดียวเองเสือ
รู้แล้วว่าเสียงไม่มีนะ
นะครับมีเสือ
วันนี้อิสระเสียงหาย
นะครับมี